สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมระบบกรองน้ำบาดาลนะฮะที่มีตะกอนแล้วก็หินปูนค่อนข้างสูงนะครับทางลูกค้าต้องการให้ปัญหาเรื่องน้ำนะฮะน้ำบาดาลที่สูบขึ้นมา ให้สามารถกรองเอาไปใช้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการทำให้ระบบบาดาลให้เป็นอัตโนมัติ คือที่นี่จะมีต้นไม้เยอะเดิมเนี่ยลูกค้าเวลาจะรดน้ำต้นไม้เนี่ยจะต้องมายกเบรกเกอร์เพื่อให้ปั๊มบาดาลทำงานนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาทำให้เปิดก๊อกตรงไหนมันก็ทำงานเลย แล้วก็พอปิดมันก็หยุดนะ เดี๋ยวจะมาดูส่วนแรกกันก่อน ส่วนแรกจะเป็นกระบวนการกรองน้ำก็จะมีถังพักน้ำขนาด 2,000 ลิตร เป็นพักน้ำบาดาล ก็จะมีลูกลอยเช็คระดับ แล้วก็ควบคุมมาที่วาล์วไฟฟ้าตัวนี้นะครับวาล์วไฟฟ้าขนาด 1 นิ้ว เพื่อที่จะเติมน้ำเข้าไปในถังพักนี้นะครับ ที่ต้องใช้วาล์วไฟฟ้าเพราะว่าน้ำบาดาลค่อนข้างแรงต้องการให้น้ำไหลผ่านเร็วๆจะได้ไม่โหลดปั๊ม หลังจากพักเสร็จแล้วก็จะมีปั๊มน้ำครับอัตโนมัติ ดันน้ำครับเข้าถังกรอง 2 ใบนี้ ถังกรอง 2 ใบนี้ก็เป็นถังกรองที่สามารถล้างสารกรองได้อัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้งไว้ ปั๊มน้ำตัวนี้เราเลือกใช้ที่ขนาด 150 วัตต์ต้องการที่วัตต์ไม่สูงมาก เพื่อเป็นการประหยัดไฟด้วยนะส่งน้ำแค่เข้าถังกรอง 2 ใบนี้เท่านั้น ถังกรองลูกแรกนี้ใส่สารกรองแมงกานีสแล้วก็คาร์บอนนะฮะกรองสนิมเหล็กและกลิ่นและสารพิษ ลูกที่ 2 จะกรองหินปูนครับจะใส่สารกรองเรซินหลังจากผ่านถังกรอง 2 ลูกนี้ก็จะมาพัก เป็นน้ำ soft แล้วน้ำสะอาดและอยู่ที่ ถังลูกนี้ ส่วนถังสีน้ำเงินนี่จะเป็นถังใส่น้ำเกลือฟื้นฟูสภาพสารกรองเรซินนะซึ่งมันก็จะล้างได้ตามเวลาที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวทางลูกค้าก็จะเอาปั๊มอัตโนมัติมาต่อ เพื่อจะดึงน้ำส่งเข้าไปจ่ายในร้านกาแฟและก็ในบ้านด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของที่จะทำให้บาดาลทำงานอัตโนมัติเพื่อ ผู้ประกอบการหรือเพื่อนๆท่านไหนกำลังสนใจเรื่องนี้ก็จะได้เอาไปประยุกต์ทำได้ ปั๊มบาดาลเป็นขนาด 1 แรงม้าที่ขึ้นมาขนาดนิ้ว 2 ส่วนตรงนู้น ก็จะเป็นชุดควบคุมปั๊มบาดาลนะฮะ สิ่งที่เราเอามาเพิ่มเติมให้เป็นอัตโนมัติก็คือจะมีถังพักแรงดันลูกนี้นะแล้วก็จะมี pressure switch นะครับตัวนี้ฮะ ก็จะสามารถตั้งแรงดันได้นะครับ ว่าให้ตัดต่อที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีมาตรวัดแรงดันหรือ pressure gauge นะฮะแบบน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมปั๊มบาดาลก็จะเป็นร่วมระหว่างไฟฟ้ากับ โซลาร์เซลล์ ซึ่งโซลาร์เซลล์เขาจะมีอยู่ 4 แผ่นนี่นะครับ คือเดิมๆก็คือลูกค้าเวลาจะใช้น้ำบาดาลเนี่ยก็คือเสียบปลั๊กฮะ เนี่ยสายปลั๊กเขาจะเสียบปลั๊กข้างๆ แต่ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะมันต้องมาเสียบปลั๊กเข้าเสียบปลั๊กออกนะฮะ ทางเราก็จะเลยมาทำให้มันเป็นอัตโนมัติ ก็คือเดี๋ยวพอลูกค้าเปิดน้ำใช้บาดาลมันก็ทำงานเองนะฮะ แล้วพอเขาไม่ใช้มันก็หยุดเอง เป็น กระบวนการ บำบัดน้ำเบื้องต้นแล้วก็เป็นกระบวนการปรับปรุงระบบทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ผู้ประกอบการท่านไหนมีปัญหาหรือต้องการจะทำระบบนี้ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ
By creating an imaginary picture. Usually it's